ช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่สนามแรนโชชาญวีรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับเขาใหญ่นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสนามแห่งนี้นะครับเราเคยมารีวิวเมื่อหลายปีมาแล้ว หลังจากช่วงเรียกได้ว่าก่อนโควิดเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้วันนี้นะครับมีความยินดีมากๆนะครับวันนี้อยู่กับคุณเก่งนะครับ PR and Marketing Manager ครับสวัสดีครับคุณเก่ง
สวัสดีครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ได้มาเยี่ยมเยียนกันนานมาก
นานมากครับ
นะถือว่าเป็นจะบอกว่าท่านผู้ชมครับมาทีไรนะคุณเก่งสนามแห่งนี้มันก็ยังสวยเหมือนเดิมทุกครั้ง
ครับ ขอบคุณครับ
นะเรียกได้ว่า condition สนามเนี่ยเรามองเนี่ยมาถึงมองไปสบายตา
ครับ
นะแล้วก็ยังคงเนียนเหมือนเดิม ต้องถามก่อนเลยคำถามแรกนะครับในช่วงที่ผ่านมาหรือช่วงก่อนโควิดมาเนี่ยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสนามอย่างไรบ้างครับ
ครับเรามีการปรับเปลี่ยนนะครับในส่วนของการดูแลรักษากรีนให้มากขึ้นนะครับในช่วงที่เหมือนเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในช่วงตั้งแต่โควิด
ครับ ครับ
นะครับแล้วเราก็ทำมาเสมอมาตลอดนะครับทั้ง Tee Off Fairway แล้วก็กรีนนะครับ
ครับ ครับ
จนมาถึงพอ ช่วงที่เปิด
ครับ
เราก็สมบูรณ์พอดี
ครับ
นะครับลูกค้าก็จะได้ความที่ เนียนและสมบูรณ์
ครับ
มีความพร้อมมีความ happy ในการที่จะมาตีมาใช้บริการ
ต้องถามคำแรกเลย green speed เร็วขึ้นนะครับ
ตอนนี้ก็ได้ครับ10กว่าบางทีแข็งๆก็11อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห คือต้องบอกว่าในช่วงนี้เขาเตรียมสนามไว้อย่าง perfect มากแล้วเดี๋ยวจะมีพูดถึงนะครับมีจัดการแข่งขันในเร็วนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วในส่วนของที่พักล่ะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างมีทำเห็นช่วงก่อนเนี่ยคือต้องขอพูดถึงนิดนึงว่าผมเห็นใน Facebook
ครับ
มีการจัดงานปีใหม่ที่ผ่านมาด้วย
ใช่ครับเรามีงานWinter
ใช่ไหมฮะ
White Winter ครับ
อ๋อ
ครับผม
อันนั้นเป็นงานที่เป็นนักกอล์ฟเหรอฮะหรือว่าเราเป็นจัด
เป็นสำหรับแขก ทั้ง in-house แล้วก็ walk in ครับ
ครับ
ก็คือเราจะเสกให้มีหิมะตกในเขาใหญ่
เนี่ยไม่ได้มาเสียดายมากท่านผู้ชมเพราะว่าต้องบอกเลยว่าน่ามาบาง จะเห็นจาก Facebook ของคุณเก่งนี่แหละ <laughs> นะก็เลยอดมาเลยอ่ะแล้วในส่วนตอนนี้นะครับในเรื่องของที่พักหรือใน
ครับ
Facility ทั้งหลายตอนนี้มีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ
ครับเพิ่มเติมขึ้นมาค่อนข้างเยอะเพราะว่า ตอนนี้คอนเซปต์ของเราเนี่ยคือครบจบในที่เดียว
อ่าครับ
นะครับ ในส่วนของที่พักโรงแรมแล้วก็เราจะมีคาเฟ่เพิ่มมา
อืม
ครับเป็นทอสคาเฟ่
ครับ
นะครับแล้วก็เป็น activity ที่เข้ามาใช้ในส่วนของรถคลาสสิกโบราณแล้วก็มี
อืม
ATV
ครับ
อะไรอย่างงี้ครับออกเป็นกรุ๊ปออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีขี่ม้า
อ๋อ จะถามอยู่เลยว่าเด็กเด็กๆชอบมาท่านผู้ชม
อ่า ใช่ มีทั้งขี่ม้าและเรียนขี่ม้าครับ
มีขี่ม้า
ตอนนี้เราเปิดคอร์สเรียนขี่ม้าด้วย
อ๋อ ที่นี่มีให้ฝึกขับเครื่องบินด้วยไหมครับผมเห็นท่านผู้ชมพอทราบนะฮะแรนโชชาญวีจะมีสนามบินขึ้นลงด้วย
แล้ว ใช่ครับแล้วก็มีสกายไดฟ์ครับ
โอ้สกายไดฟ์
ใช่ครับมาจอยกับทางเรา
โอ
ใช่ครับ
้ นี่คือสามารถมาถึงที่เนี่ย วันนี้ตีกอล์ฟแต่พรุ่งนี้อยากจะไปสกายไดฟ์ก็ได้
ได้เลยครับ
โหท่านผู้ชมถือว่าเรียกได้ว่ามีกิจกรรมนะครับมากมายหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็ ต้องบอกว่าผมยอมรับว่ามันมีอะไรเพิ่มขึ้นมากมากกว่าเดิมพอสมควรเลยทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับตอบโจทย์ท่านนักกอล์ฟที่พาลูกหลานพา family มาแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมเราจะพูดถึงอีกอย่างที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องการแข่งขัน
ครับ
ของโปรบุญชูเรืองกิจ Invitation ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นยังไงมีความเป็นมายังไงแล้วก็จัดมากี่ครั้งแล้วครับผม
ครั้งนี้เป็นครั้งที่9ครับ
โอ้9แล้วเหรอฮะ
ใช่ครับปีนี้คือค่อนข้างพร้อมก็คือเราเตรียมตัวมาตลอด
ครับ
ตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วก็คือเป็นแมตช์ที่แข่งกับเราทุกปีอยู่แล้วเราก็เลยเตรียมความพร้อมทั้งปีนัก
เรียกได้ว่าก็รู้อยู่แล้วช่วงเนี้ยมาถึงเนี่ยเตรียมรอเลยเพราะว่าเหมือนทำมาทุกปี9 ปีนี่เป็นครั้งที่9แล้วด้วย
ใช่รู้อยู่แล้ว ใช่ ใช่ ใช่ครับแล้วก็นักกอล์ฟก็จะ ได้เหมือนกับว่าพอมาก็คือเหมือนว่าสนามเราค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่ตลอด
ครับ
เพราะว่าเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อเตรียมตัวกับแมตช์แข่งแมตช์ใหญ่นี้
ครับแล้วครั้งนี้เนี่ยผมปกติต้องบอกว่าในการแข่งขันของบุญชูเรืองกิจเนี่ย
นะครับ
Invitation เนี่ยจะมีดาราเซเลบมาเป็นใช่ไหมฮะบางทีมาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็มาแบบเหมือนเซมให้มาตีด้วย
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ปีนี้มีมาหลายคนไหมครับ
ปีนี้คร่าวๆนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะยังมานะครับเป็นของทีม
คร่าวๆ
TaylorMade เนี่ยก็คือจะเป็นคุณปั้นจัน
อ๋อปั้นจันครับผม
ครับ คุณโอมอัชชา
อ๋อโอ้นี่ของเดิมเล็ย
ครับแล้วก อาจจะมีดีเจอาร์ต
อันนี้สายฮาแน่นอน
<laughs> สายฮาแน่นอน
โหเรียกได้ว่าก็เป็นสีสันอีกที่อย่างหนึ่งนะครับซึ่งจะบอกว่าเป็นสัญลักษณ์เลยทีเดียวนะครับของ
อะไรอย่างเงี้ย ครับ ใช่ครับ
รายการบุญชูเรืองกิจ Invitation ที่มาจัดที่สนามแห่งนี้นี่คุณเก่งครับแล้วในปีนี้เนี่ย
ครับ
อาชูเนี่ยได้สั่งอะไรพิเศษไหมให้แบบทำสนามประมาณไหน ปักธงยังไง speed ประมาณเท่าไหนมีสเปคมาไหมครับ
อ๋อเบื้องต้น <laughs> ก็ขำๆครับก็กรีนต้องแข็งนะครับ
คือตกไม่หยุดอ่ะ
ตกไม่ให้หยุดครับ
<laughs>
ก็แล้วก็ speed กรีนก็อาจจะอยู่สักเริ่มต้นที่10 กว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
แล้วก็ไล่ไปว่าจะยังไง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าโชคดีเจอลมก็จะสนุกขึ้น
คือต้องบอกว่าสนามแห่งนี้ ธรรมดากรีนธรรมดาที่ไม่ได้เร็วมากอ่ะ บนกรีนเนี่ยก็เหนื่อยใจอยู่แล้ว
<laughs> ครับผม
<laughs> เพราะว่าด้วยความที่ปั้นค่อนข้างจะเป็น slope ค่อนข้างเยอะนะฮะ
ใช่ครับ
ในบนเกินก็จะมีบางทีก็จะมีเนินสลับบนกรีนเลย
ใช่
ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่
ลายค่อนข้างหลอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะ คือโปรเองทุกคนก็ไม่ได้ว่าจะเล่นง่าย
ใช
นะครับแต่ผมก็เชื่อว่าเป็นสีสันที่เมื่อมาช่วงนี้แล้วอีกอย่างในตอนนี้บรรยากาศดีสุดๆเลย
่ ใช่ครับ
นะครับเมื่อเช้าขับรถมานี่โอ้โหมีหมอกเลยข้างทาง
ช่วงนี้อากาศดี ใช่ครับ
นะครับก็ยังไงก็เรื่องนี้ฝาก เรื่องรายการแข่งขันของโปรบุญชูเรืองกิจนะครับว่าจัดวันที่เท่าไหร่แล้วก็ยังไงบ้างกี่วันครับ
ครับ แมตช์ของโปรบุญชูนะครับ
ครับ
จะเริ่มวันที่ 26 ถึง 29 มกรานะครับ
อืม ครับ
ถ้ายังไงถ้าเกิดฝากมาเชียร์นักกอล์ฟคนไทยด้วยกันนะครับมาแบบว่ามาร่วมลุ้นด้วยกันนะครับดูว่า
ครับ
กอล์ฟไทยพัฒนาไปขนาดไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหลังจากแข่งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นดีๆแน่นอนเพื่อมาให้ตามรอยโปรนะครับ
ครับ อ่า ตามรอยโปรแบบว่ากรีนเหมือนที่โปรเขาแข่งกันไปจบมาเร็วนี้เลย
นะครับ ใช่ใช่ครับเราจะยังรักษาธงของวันสุดท้ายไว้ให้นะครับ
โอ้โห น่ากลัวมากๆครับยังไงก็บอกเลยว่าเป็นโอกาสพิเศษนะครับหลังจากนี้หลังจากที่แข่งเสร็จรีบจับจองกันมาเลยนะครับ
ครับ
และคุณเก่งครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจจะมานะครับจะมาตีกอล์ฟแล้วก็มาชมการแข่งขันด้วยทั้ง2อย่างเลยนะครับต้องติดต่อยังไงบ้างครับ
ครับ ครับสามารถโทรเข้ามาที่ Pro Shop ได้เลยครับ
ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ครับผม
โอเคก็ยังไงก็วันนี้คุยกันหอมปากหอมคอนะครับทราบรายละเอียด scope กว้างๆแล้วก็รวมถึงการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งครับเราจะไปทดสอบกันว่าสนามที่บอกว่าตอนช่วงนี้ก็บอกว่าเร็วอยู่ speed ก็ประมาณ10นะครับ
ก็ได้อยู่ครับ
ไปดูว่าผมจะพังขนาดไหนวันนี้นะครับเดี๋ยวนี้คุณเก่งจะตีด้วยกันนะครับด้วยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยครับ
เบาแม่เบาไปต้อง firm ต้อง firm ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็ตีจบกันมาแล้ว9หลุมครับคุณเก่ง
ครับ
โอ้โหบอกเลยว่านะครับในความรู้สึกส่วนตัวนะไม่ได้มานานบอกเลยว่าสนามยังคงรักษาคุณภาพมาตรฐานได้ดีมากๆนะครับ ทรายระเบิดเนียนตาม feeling เลยคือดีมากแล้วผมรู้สึกว่าไม่รู้นะผมรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่ามันกะระยะได้ง่ายเพราะความร่วนของทรายมันกำลังดีแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ขนาดไอ้
ครับ ครับ
rough ข้างกรีนเนี่ยดูแล้วไม่มีอะไรเนี่ยมันมีความดึงๆนิดนึงแล้วนะ
ครับผม
จริงๆหญ้าเอานี้ก็มีผลใช่ไหมคุณเก่ง
ครับผมก็
มันก็มีส่วนในการทำให้เราโอ้โหตี
นิดนึง
นะมันมีหนืดๆขึ้นมานิดนึง
ครับใช่ใช่ครับ
ส่วนในเรื่องกรีนครับท่านผู้ชมก็ถือว่ายังคงทำได้ดีมากซึ่งจะบอกท่านผู้ชมว่าตอนนี้มีความเนียนของหญ้าเนียนมากๆบนกรีนดีมากแต่ตอนนี้ยังไม่ตัดหญ้านะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้จะจัดการแข่งขันของบุญชูเรืองกิจ Invitation บอกเลยว่ากรีนเร็วกว่านี้มากๆแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญหลุม6หลุม7 อย่างที่คุณเก่งบอกไปตอนต้นนะครับ ก็มีกิจกรรมตรงนั้นเป็นลานกิจกรรมเยอะเลยทีเดียว
ครับเป็นคาเฟ่
ครับ
ก็คอกม้าอะไรอย่างเงี้ยครับมีมุมถ่ายรูปเยอะ
ดีมากเลยอ่ะอ๋อแล้วมีรถให้ขับใช่ไหมฮะมี ATV มีรถเก่า
ใช่ครับมี activity มี ATV มีรถคลาสสิกโบราณ
อ๋อผมว่าจะบอกเลยว่าหลุม6หลุม7อ่ะเมื่อกี้เห็นคนเต็มเลย
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าเด็กๆ แล้วก็วัยรุ่นสำหรับผมมองเลยกี้วัยรุ่นเยอะมาก
ครับ <chuckles>
กลายเป็นจุดเช็คอินจุดใหม่แล้ว
ใช่ครับ <chuckles>
อือฮึ ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยครับ
ครับ
สำหรับบางทีอย่างผมมาตีกอล์ฟเนี้ยมาเช้าๆมันไม่ทันละอยากหาอาหารทานที่นี่มีอาหารอะไรแนะนำไหมครับ ตอนช่วงมาถึง
ตอนนี้อาหารจานด่วนของเรานะครับที่แนะนำที่คลับเฮาส์ก็จะมีพวกแบบว่าข้าวผัดพริกขี้หนูกุ้งสดแล้วก็เกาถ้าสายเนื้อก็เกาเหลาเนื้อตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นที่ชอบมาก
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีผัดหอยลาย
โอ้โฮเมนูฟังแต่ละอันน่าทานทั้งนั้นเลย
อันนี้ใช่ครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าอยากทานอาหารอิตาเลียนเนี่ยช่วง 11 โมงของเรามีอาหาร ร้านอาหารอิตาเลียนเชโซเนียอยู่ใน
อื
โรงแรม
ม
มีเพิ่มเติม
แสดงว่ามาถึงถ้าตีเช้าๆมาทานก่อนแล้วขึ้นมาก็อิตาเลียนได้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้โฮดีมากๆเลย
ครับ
นอกจากนั้นนะครับเมื่อกี้ผมเห็นจากตรงเนี้ยนี่คือหลุม10นะครับ
ครับ
เราก็จะเห็นด้านข้างนี่ที่กำลังก่อสร้างอยู่นี่คืออะไรครับ
ด้านข้างเนี่ยตอนนี้เรากำลังทำก่อสร้างสนามไดฟ์อยู่ครับ
อืม
จะมีทั้งหมด 16 เลน
ครับ
นะครับแล้วก็ ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ
ครับ
เป็นห้องแยกค่อนข้างเป็น VIP นิดนึงสบายๆนะครับเป็น private หน่อยสบายส่วนตัวนะครับไป outing แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการปรับปรุงแล้วก็ทำจากด้านหลังของ
ครับ อืม
สนามไดฟ์เนี่ยจะเป็นมินิกอล์ฟ
โอ้โฮนี่เด็กๆชอบเลย
มีให้เล่นกันพัตกัน 18 หลุม
ผมว่าดีนะมาเด็กๆนอกจากจะมาเล่นนะกิจกรรมมากมายร้านกาแฟมีขี่ม้า
ครับ ครับผม ใช่
อะไรต่างๆยังมีมินิกอล์ฟด้วย
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าเป็นการส่งเสริมทำให้เด็กเนี่ยผมว่าเขาจะได้รู้สึกว่ารู้จักกอล์ฟมากขึ้น
ใช่ครับผมถึงบอกจะถึงแจ้งว่าตอนนี้ก็คือเราพยายามที่จะแบบว่า ให้เป็นครบจบในที่เดียวเมื่อมาแรนโชครับ
ครับ ครับแล้วตอนนี้ถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟนะครับที่แบบอยากมา outing กันจัดแข่งกอล์ฟปิดสนามนี่มีบริการไหมครับ
มีครับตอนนี้เรามีเรื่องของการบริการในส่วนของปิดสนามหรือว่าเป็นกรุ๊ปเล็กๆหรือว่าจัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมีทั้งหมดนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
ครับบอกเลยว่าเมื่อก่อนรายการผมเอ๊ยบริษัทผมนะครับก็เคยเข้ามานะ
ครับ
มาใช้บริการตรงบอกเลยว่าตรง Clubhouse เนี่ยโอ้โฮตอนเย็นนี่อากาศชิลมาก
ใช่ครับ
บรรยากาศดีสุดๆบอกเลยว่าเหมาะกับการมาพักผ่อนนะครับมาตีกอล์ฟกันสังสรรค์กันมากๆนะครับและสุดท้ายนี้ครับถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟนะครับที่สนใจนะครับเดี๋ยวคุณเก่งนะครับก็จะเราขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่อยากจะติดต่อทาง
ครับผม
Pro Shop
ครับ
แล้วก็สอบถามรายละเอียดการเดินทางรวมทั้งราคาโปรโมชั่น
ใช่ครับ
นะครับยังไงรีบตามกันมาเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้มีจัดการแข่งขันเสร็จแล้ว
ครับ
โอ้โหคราวนี้มีการ follow
มีโปรโมชั่นแน่นอน <chuckles>
โปรโมชั่นนะมา follow ตามรอยโปร
ตามรอยโปร ครับ
นะวันนี้ต้องขอบคุณคุณเก่งมากๆนะครับที่ให้ข้อมูลรวมทั้งพาชมสถานที่รอบๆนะครับถือว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยนะครับถือว่าน่ามามากๆนะครับครับผมและนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง
ใช่ครับ ครับผม ครับ
Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ